วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำปีกไก่และซี่โครงหมูอบซอส เมนูง่ายๆจากหม้อหุงข้าว และที่สำคัญสามารถหาซื้อวัตถุดิบสำหรับทำได้ในเซเว่นด้วยนะ และตอนนี้ในเซเว่นมีเนื้อไก่สดและเนื้อหมูสดขายแล้วนะคะ เนื้อสัตว์ปลอดสารเลี้ยงด้วยโปรไบโอติกไก่ไม่ใช้ฮอร์โมนเร่งและหมูก็ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง เมื่อซื้อมาแล้วเราก็เริ่มมาทำเมนูกันเลย ก่อนอื่นเราจะเทซี่โครงหมูตามด้วยปีกกลางไก่ยี่ห้อ CP Selection ลงในหม้อหุงข้าวก่อนค่ะ จากนั้นวางหม้อลงไปเสร็จแล้วเทน้ำสะอาดใส่ลงไปให้ท่วมเลยนะคะ ตามด้วยปิดฝากดปุ่มคลุกแล้วต้มให้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์สุกก่อนค่ะ พอได้ยินเสียงน้ำเดือดให้เราเปิดฝาออกแล้วตักเนื้อสัตว์ที่สุกใส่ชามเตรียมเอาไว้ค่ะ เมื่อตักเนื้อออกมาหมดให้ตักน้ำแบ่งเก็บเอาไว้หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วนำหม้อไปล้างแล้วเทน้ำที่ตักไว้ใส่ลงไปตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และพริกไทยขาวป่นค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมในหม้อให้ผสมกัน จากนั้นเทปีกไก่และซี่โครงหมูที่ต้มเอาไว้ลงไปกดส่วนผสมให้จมในน้ำซอส แล้วนำใส่ลงในหม้อหุงข้าวกดปุ่มคลุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวส่วนผสมในหม้อหุงข้าวไปเรื่อยๆจนซอสเขางวดลงนะคะ เมื่อซอสในหม้อหุงข้าวเริ่มงวดแล้วเราสามารถเพิ่มเวลาเคี่ยวส่วนผสมไปได้เรื่อยๆ เนื้อสัตว์จะยิ่งเปื่อยมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยทำง่ายแน่นอนจ้า